เฮ้อ พวกทหารญี่ปุ่นมันมาตรวจตากันอีกแล้ว
เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเถอะแม่ เขาก็อยู่ของเขา เราก็อยู่ของเรา
เดินจนกระทิ่มตากันขนาดนั้นอยู่แล้ว งั้นพูดไม่ทันขาดคำ งั้นแม่ไปหายายก่อนนะลูก
ไม่เด่นไม่ดังก็ไม่หันหลัง เมื่อไร จะโทร
สวัสดีครับ ผมมาตรวจตาครับ
อยากทำอะไรก็ทำค่ะ
คุณอยู่คนเดียวเหรอครับวันนี้
ใช่ค่ะ จริงๆ ตรวจไปทำไม ก็ตรวจมาก็เหมือนเดิมอยู่แล้วนี่
เพราะว่าเป็นหน้าที่ของครับ ที่ต้องมาตรวจตาแถวนี้ทุกๆวัน
หน้าที่ในการรุกรานประเทศของคนอื่นน่ะหรอคะ
นี่คุณจะพูดมากโอ้ย
คุณเป็นอะไรน่ะ
ผมเจ็บมือเมื่อกี้ตบแรงเกินไป โอ้ย
คุณไม่ได้เจ็บไหล่เหรอ
โอ้จริงๆแล้ว ผมก็เจ็บไหล่อยู่เหมือนกันเพราะว่าผม เพิ่งพักฟื้นจากการถูกยิงทางด้านไหล่ด้านขวานี้
ด้านขวาจริงเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วคุณได้ขยับมันบ้างไหมเนี่ย
ผมบอกไงว่าผมมันช่วงพักฟื้นผมเลยไม่ได้ขยับแขนคุณฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
แสดงว่าคุณก็ น่าจะเป็นข้อไหล่ติดแน่เลยอะ
โรคคออะไรนะ
ข้อไหล่ติด
มันคืออะไร
คุณนี่เข้าใจอะไรยากจังเลย ไม่เป็นไร วันนี้ฉันมีภารกิจทั้งวัน คุณก็ตามฉันมาก็ได้ เดี๋ยวฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเองไป
เฮ้ย คุณจับมือผมได้ยังไง ผมเป็นทหารนะ แล้วคุณจะบอกผมได้หรือยัง ว่ามันคืออะไร
ก็ข้อไหล่ติดมันก็คือ
การที่คุณเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มที่ อย่างถ้าคุณจะยกหรือหยิบของ ยืดแขน หรือใส่เสื้อผ้า อะไรก็ตามที่ต้องใช้หัวไหล่ มันจะติดขัดไปหมด แต่มันก็หายเองได้นะ สัก 4 เดือนถึง 3 ปี ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะเป็นกัน อย่างคนรุ่นแม่ฉันสัก 40 ปีถึง 70 ปี แต่คนอายุน้อยหรือเป็นผู้ชายก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ได้เหมือนกันนะ
อืม แล้วสาเหตุของมันล่ะคืออะไร
ปกติสาเหตุของโรคข้อไหล่ติดมันจะเกิดจากการที่ถุงหุ้มข้อไหล่ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆข้อไหล่มันอักเสบ ยึดติด แล้วก็สร้างเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ คุณก็จะขยับไหล่ได้น้อย แล้วก็ปวดด้วย หรืออาจจะเกิดจากเอ็นฉีกขาด กระดูกงอกภายในข้อไหล่ ถ้าปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ก็จะมีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน โรคที่เกี่ยวกับความอ้วน โรคไทรอยด์ คนที่เคลื่อนไหวน้อย เช่น ผู้ป่วยติดเตียง คนที่เคยประสบอุบัติเหตุที่ข้อไหล่ มีภาวะเส้นเอ็นบริเวณไหล่ฉีกขาด
คุณพูดอะไรผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องผมเป็นคนญี่ปุ่นนะ
คุณนี่เข้าใจอะไรยากจังเลย ให้เข้าใจง่ายๆนะ
คือคนส่วนใหญ่มีอาการข้อไหล่ติดเพราะไม่ได้ขยับร่างกายเลย หรือไม่ก็บาดเจ็บมา เลยขยับแขนและหัวไหล่ได้ไม่สุด จนสุดท้ายก็เป็นข้อไหล่ติด ซึ่งของคุณก็คืออย่างหลัง
อืม เท่าที่ผมจำได้ผมก็มีเจ็บบ้างอยู่เหมือนกัน
อืม
อ้อ ลืมบอกว่าคุณจะปวดแบบ 3 ระยะ คุณจะปวดไหล่มากและขยับได้น้อยลงในช่วง 2-9 เดือน ต่อมาจะเป็นระยะข้อติด คุณจะขยับไหล่ได้น้อยแต่อาการปวดจะลดลง คุณจะเป็นอยู่อย่างนี้ 5-18 เดือน สุดท้ายคือระยะฟื้นตัว อาการปวดจะลดลงและการขยับไหล่ดีขึ้นในช่วง 2-3 ปี
อืม คุณ รู้เรื่องพวกนี้เยอะจังเลยนะ ว่าแต่ คุณชื่ออะไรเหรอ
คุณจะมารู้ชื่อฉันทำไม
เอาก็ผม อยากรู้ชื่อแม่ของลูกในอนาคตไง
ไร้สาระจังเลย โอ้ ชื่อฉันน่ะเหรอ อังสุมาลิน
อังสุมา อะ อืม ผมว่าชื่อของคุณมันเรียกยากนะ ให้ผมเรียกว่าที่รักแทนได้ไหมล่ะ
ไร้สาระและจะอ้วก ฉัน เรียนภาษาญี่ปุ่นมา ฉัน เรียกฉันว่าฮิเดโกะแล้วกัน
อืมฮิเดโกะ
ใช่
ชื่อของคุณมันแปลว่าพระอาทิตย์นี่เนาะ
ใช่
คุณนี่สวย ส่องสว่างเหมือนพระอาทิตย์เลย ยังไงก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะที่รัก
ฮิเดโกะ
ยายอัง แม่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมา แกเดินไปดูที่หน้าบ้านสิ
จ้าแม่
สวัสดีครับ
คุณมาทำอะไรอ่ะ
จะใจเย็นก่อนนะครับ คุณอย่าเพิ่งไล่ผมไป คือพอดีผมไม่อยากเป็น ไล่ฮอติส แต่ว่าคุณเป็นคนเดียวที่รู้วิธีรักษา คุณพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
อืม ก่อนหน้านั้นฉันก็พูดถึงเรื่องการตรวจร่างกายแหละ แต่ว่ายังไม่ได้สอนวิธีเลย ก็ บอกให้ก็ได้
การตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นแล้วครับ
ใช่ มีสองท่า
ท่าแรกคือท่ายกแขนเหนือศีรษะ กับท่าที่ 2 คือท่าเอื้อมมือแตะมือด้านหลัง คุณยกแขนเหนือไหล่แล้วงอศอกลงให้ฝ่ามือกับนิ้วแตะลงไปบนหลัง เลื่อนมือลงไปให้ได้มากที่สุด จากนั้นก็พับแขนอีกข้างแนบลำตัวแล้วงอศอกขึ้นแนบหลัง ยกแขนซ้ายขึ้นให้สูงที่สุดแบบหงายมือไว้ พยายามขยับมือทั้งสองข้างให้ใกล้กันมากที่สุดนะ ค้างไว้ 3 วิ จากนั้นสลับข้าง
อืม
ฉันบอกคุณแล้ว
แล้วผมต้องทำยังไง ผมไม่อยากไหลติด
จริงๆมันก็หายเองได้ แต่มันก็ต้องใช้เวลาแหละ
อืม
ก็
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณไม่ป้องกันมันอ่ะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นข้อไหล่ติดอยู่แน่ๆแหละ แต่เอาจริงๆนะมันสามารถที่จะรักษาได้อย่างเช่น การกายภาพบำบัดด้วยความร้อนอย่างนี้ หรือไม่ก็การดัดดึงข้อต่อ
อืม
อย่างคุณเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเยอะใช่ไหมมันก็มีวิธีป้องกันอยู่นะ
อืม งั้นมาเริ่มกันเลยครับ
ได้
เริ่มจากท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นก่อน ท่าแรกคือท่าไต่กำแพงด้านหน้า มันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อ บ่า คอ ไหล่ และแขน ทำให้คุณยกแขนชิดหูได้ หันหน้าเข้ากำแพง วางมือด้านที่เป็นข้อไหล่ติดไว้บนกำแพง จากนั้นก็แค่นำนิ้วมือไต่กำแพงขึ้นไปสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค้างไว้ 10 วินาที แล้วก็ไต่มือลงทำ 10 ครั้ง วันละ 3 รอบ ท่าต่อมาท่าไต่กำแพงด้านข้าง คุณหันข้างเข้ากำแพงนะ วางมือด้านที่เป็นข้อไหล่ติดไว้เหมือนเดิม ใช้นิ้วมือไต่กำแพงขึ้นไป กางแขนจนสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค้างไว้ 10 วินาที แล้วไต่มือลง ทำ 10 ครั้ง วันละ 3 รอบ ท่าต่อมาคือท่าผ้าถูหลัง มันจะช่วยให้ข้อไหล่ของคุณขยับได้มากขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อไหล่และหลังส่วนบน แต่มันต้องมีอุปกรณ์นิดหน่อยนะ ใช้ผ้าขนหนูขนาดประมาณ 90 เซนติเมตร พาดไปด้านหลัง จับปลายทั้งสองข้างไว้ แขนข้างที่ไม่เจ็บอยู่ด้านบน ส่วนข้างที่เจ็บอยู่ด้านล่าง ใช้มือที่อยู่ด้านบนดึงให้ได้มากที่สุดเท่าที่ไหว แล้วค้างไว้ 10 วินาที ทำ 10 ครั้ง จากนั้นสลับทำแขนอีกข้าง
ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ช่วยผม
ก็มันก็ต้องช่วยอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่ช่วยก็ใจจืดใจดำเกินไปแล้ว
นั่นแหละครับที่ผมขอบคุณ คุณใส่ใจผมมากขนาดนี้
เอาเถอะ ไปได้แล้ว
ช่วยเลย
ไม่ต้อง กลับไปได้แล้ว ไป
มองหาใครอยู่จ้ะลูก
เปล่านะแม่ ไม่มีซะหน่อย
อ้าวพ่อดอกมะลิ
คุณ
สวัสดีจ้ะ งั้นหนูสองคนคุยกันไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ไปหายายก่อน
เล่นมุกนี้อีกแล้วเหรอ คุณมาที่นี่ทำไม
ก็ผมสงสัยว่ามีวิธีอื่นไหมที่ช่วยป้องกันโรคคอบ่าไหล่อีก
ก็มีนะ เออ ลืมบอกไปเลยว่ามันมีท่าเพิ่มความแข็งแรงอีกประมาณ 7 ท่า คุณไหวไหมล่ะ
ผมไหวอยู่แล้วผมเป็นทหารนะ ผมไหวอยู่แล้วผมเป็นทหารนะ
ผมไหวอยู่แล้วผมเป็นทหารนะ
ที่ถูกยิงแล้วก็พักฟื้นแล้วนะ ที่ถูกยิงแล้วก็พักฟื้นแล้วนะ
ก็ใช่ แต่ว่าผมก็ยังไหวอยู่
ไหวก็ไหว เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาให้ละกัน
ได้
ท่าแรกคือการยกแขนไปทางด้านหน้าด้วยยางยืด คุณยืนให้เท้ากว้างเท่าช่วงไหล่นะ ใช้เท้าเหยียบยางยืด มือข้างหนึ่งจับยางยืดไว้ ยกแขนขึ้นตรงไปข้างหน้าระดับหัวไหล่ จากนั้นค่อยๆลดลง ทำซ้ำ 10-15 ครั้ง ท่าหมุนไหล่ออกด้านนอกด้วยยางยืด ติดยางยืดกับของที่แข็งแรงในระดับเอว ถือปลายอีกข้างไว้ในมือ งอข้อศอกให้ตั้งฉาก หมุนแขนออกด้านนอก ให้ข้อศอกชิดลำตัว ทำซ้ำ 10-15 ครั้งทั้งสองข้าง ท่าต่อไป ท่าหมุนไหล่ด้านในด้วยยาง ให้คุณทำเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เปลี่ยนจากหมุนแขนออกด้านนอกเป็นหมุนแขนเข้าด้านในแทน ท่าต่อไปมันชื่อว่าท่ากางแขนออกทางด้านข้างด้วยดัมเบล คุณยืนให้เท้ากว้างเท่าหัวไหล่เหมือนท่าแรก ถือดัมเบลในมือทั้งสองข้าง วางแขนไว้ข้างลำตัว กางแขนออกทางด้านข้างสูงระดับเดียวกับไหล่ จากนั้นค่อยๆลดลง ทำซ้ำ 10-15 ครั้ง ยืนให้เท้ากว้างเท่าหัวไหล่ ถือดัมเบลในมือทั้งสองข้างในระดับหัวไหล่ ยกดัมเบลขึ้นเหนือหัวจนแขนตรง จากนั้นค่อยๆลดลงมาที่ระดับหัวไหล่ ทำซ้ำ 10-15 ครั้ง ท่าต่อไป ท่าดันตัวด้วยกำแพง คุณต้องยืนหันหน้าเข้ากำแพง โดยให้เท้ากว้างเท่าหัวไหล่ จากนั้นคุณก็วางมือลงบนกำแพงในระดับไหล่ งอข้อศอกให้อกใกล้กำแพง ดันกลับไปที่ตำแหน่งตอนเริ่ม ทำซ้ำ 10-15 ครั้ง ท่าสุดท้าย ท่าบีบสะบัก นั่งหรือยืนก็ได้ให้หลังตรง บีบสะบักเข้าหากัน ค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นปล่อย ทำซ้ำเท่าเดิม
ผมมีบางอย่างอยากจะบอกคุณ
ฉันไม่อยากฟังคุณแล้ว ฉันจะไปดูแลยาย
ผมชอบคุณ